สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันหลักของรากฐานทางสังคม ส่งผลต่อการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญมั่นคงอย่างยั่งยืน โครงสร้างครอบครัวในชนบทส่วนมากจะเป็นลักษณะครอบครัวขนาดใหญ่ คือมีพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายาย อาศัยอยู่ร่วมกัน และส่วนใหญ่พ่อแม่ก็จะอยู่ในวัยทำงาน และต้องออกไปทำงานต่างถิ่น ปู่ย่าตายายจึงได้รับหน้าที่แบ่งเบาภาระโดยการเลี้ยงดูหลาน ซึ่งผู้สูงอายุในท้องถิ่นยังขาดซึ่งความรู้และแนวทางการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กให้เหมาะสมกับช่วงวัย นางดวงพรวัฒนะเรืองโกวิทประธานสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์จึงเล็งเห็นว่ากลุ่มเครือข่ายผู้สูงอายุในท้องถิ่น เป็นผู้ที่มีศักยภาพที่จะสามารถดำเนินการส่งเสริมด้านทักษะและการพัฒนาการให้กับเด็กในชุมชน รวมถึงช่วยดูแลหญิงตั้งครรภ์ได้ ทำให้ผู้สูงอายุได้มีบทบาทในการร่วมส่งเสริมด้านการพัฒนาคนในชุมชน ให้เป็นชุมชนสุขภาพเข้มแข็ง จึงได้ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสุขภาพ และผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อส่งเสริมการดูแลหญิงตั้งครรภ์และพัฒนาการเด็กไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองตอกแป้น อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ มีพื้นที่รับผิดชอบ สิบ หมู่บ้านได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสุขภาพและผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อส่งเสริมการดูแลหญิงตั้งครรภ์และพัฒนาการเด็กไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเริ่มจากการตรวจคัดกรองพัฒนาการเด็กตามช่วงวัยอายุ สามถึงห้า ปีจำนวน ห้าสิบ คน ด้วยเครื่องมือแบบประเมินพัฒนาการเด็ก DSPM ทั้ง ห้า ด้าน ผลสรุปปรากฏว่า สงสัยว่าเด็กที่เข้ารับการประเมินมีพัฒนาการล่าช้าจำนวน สามสิบสอง คน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการเคลื่อนไหวไม่พบ สอง ด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญาจำนวน สิบสอง คน สาม ด้านการเข้าใจภาษาจำนวน สิบ คน สี่ ด้านการใช้ภาษาจำนวน หก คน ห้า ด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคมจำนวน หก คน และนอกจากนี้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองตอกแป้นยังได้ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในท้องถิ่น อบรมและถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้สูงอายุ ส่งเสริมและพัฒนาการศักยภาพให้ผู้สูงอายุได้มีความรู้ ความสามารถมีส่วนร่วมดูแลหญิงตั้งครรภ์โดยดำเนินงานตามโครงการมหัศจรรย์พันวัน พลัดสู่ สองพันห้าร้อย วัน ควบคู่กับการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ตามแบบคู่มือ DSPM โดยสร้างนวัตกรรมจากภูมิปัญญาท้องถิ่นนำมาเป็นรูปแบบการจัดกิจกรรมเสริมสร้างพัฒนาการ สี่ ฐานดังนี้ ฐานที่ หนึ่ง กิจกรรมรีรีข้าวสาร เป็นฐานแห่งการส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา ไหวพริบ การคิดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ที่จะให้ตัวเองรอดจากการคล้องตัวไว้ เป็นการส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคม และการเรียนรู้การอยู่ร่วมกับผู้อื่น ส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ สมาธิ ความตั้งใจ ความอดทน และความพยายามเพื่อให้กิจกรรมสำเร็จ
ของเรา ข้าวสารสองข้าวเปลือก ใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านทานคนข้างหลังไว้
ฐานที่สอง กิจกรรมม้าก้านกล้วยและปืนก้านกล้วยม้าก้านกล้วยเป็นกิจกรรมการส่งเสริมพัฒนาการด้านการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เด็กจะเกิดจินตนาการสมมุติตนเองว่าเป็นคนขี่ม้าพาวิ่งเป็นการออกกำลังกายโดยการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ในการเคลื่อนไหวส่วนปืนก้านกล้วยเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กคือเด็กจะใช้มือจับก้านกล้วยให้แน่นแล้วใช้แขนอีกข้างเวียงมือออกไปเพื่อยิงปืนก้านกล้วยให้เกิดเสียงซึ่งเป็นการออกแรงของกล้ามเนื้อมัดเล็ก ฐานที่สามกิจกรรมการเดินกะลาเป็นกิจกรรมการส่งเสริมพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวเพื่อพัฒนาการให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวแขนขาช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานอย่างได้ประสานสัมพันธ์กันช่วยให้เด็กได้ฝึกการทรงตัวสร้างความสมดุลให้กับร่างกาย ฐานที่สี่กิจกรรมช้างกะลาพาเพลินเป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวประกอบเพลงเด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายตามจังหวะประกอบการร้องเพลงช้างซึ่งเนื้อเพลงเป็นภาษาที่ง่ายต่อการฟังและพูดเด็กสามารถเข้าใจภาษาได้ง่ายและสามารถออกเสียงร้องตามได้เป็นการกระตุ้นการเสริมสร้างพัฒนาการทั้งด้านร่างกายด้านภาษาและสามารถจดจำเล่าเรื่องราวประกอบท่าทางได้และมีพัฒนาการด้านเหตุผลมากขึ้นและนอกจากนี้ในฐานกิจกรรมช้างกะลาพาเพลินยังมีสื่อการเรียนรู้คือช้างที่ทำจากกะลามะพร้าววัสดุหาได้ในท้องถิ่นนำมาให้เด็กๆได้เล่นได้สัมผัสและเรียนรู้อวัยวะส่วนต่างๆของช้างเป็นการเสริมสร้างจินตนาการพัฒนาการด้านอารมณ์และความคิดกระตุ้นการทำงานของเซลล์สมองส่วนต่างๆเสริมสร้างกล้ามเนื้อในแต่ละส่วนของร่างกายเป็นกิจกรรมที่ผู้สูงอายุสามารถมีส่วนร่วมและเสริมสร้างพัฒนาการและทักษะการเรียนรู้ให้กับเด็กได้และถือเป็นกิจกรรมที่สามารถทดแทนการเล่นโทรศัพท์มือถือสำหรับเด็กอีกทาง
เขี้ยวใต้งวงเขาเรียกว่าอะไรคะ มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่า อ่ะงวงช้างตรงไหนคะอ่ะ อันนี้คืองวงช้าง ตรงไหนงวงช้างชี้ด้วย ต่อไปตรงไหนคะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือ สองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่า เรียกว่า งา
หลังจากที่ได้ดำเนินกิจกรรมทั้ง สี่ ฐานแล้ว ผลการติดตามพัฒนาการหลังกระตุ้นพัฒนาการและเข้าร่วมกิจกรรมได้ตรวจคัดกรองพัฒนาการอีกครั้ง ครั้งที่ สอง พบว่าเด็กจำนวน สามสิบสอง คนมีพัฒนาการสมวัยครบทั้ง ห้า ด้านทำให้เด็กในชุมชนเป็นเด็กที่มีคุณภาพ ผู้สูงอายุมีศักยภาพ และนำไปสู่ชุมชนเข้มแข็ง ประเทศชาติมั่นคง และยั่งยืน